ออกไปชวน
ไม่น่าพี่
เอาใส่ใส่รัดดีๆก่อนตัดสายน้องก่อน
คุณก็มีเพื่อนแล้วแม่ดีใจด้วยนะ
ปรับปรับปรับรัดทางให้พอดี
ด้วยไหม
เดี๋ยวถ่ายให้มันเออรัดพอดีปรับ
ด้วยไหมเหรอ
มันม้วนผิดทางหรือเปล่าเนี่ยต้องมา
<laughs> ลุงลุงมันเอาอีกแล้ว
เอาเข้า
ของไหมของไหม แค่จะของไหม
เดี๋ยวจะให้ป้าปรับให้ก่อนยาวเออ
เข้า
คนหล่อ
ใส่ไม่ได้ใส่อย่างเดียวต้องดูทางหรือเปล่า
เงยหน้าเออ
โอเค
ไม่เข้าใจว่าเงย
ไปทะเลเปล่าวอดก้า
โอเค
ไปกุ้งไปไหม
โอเคไปพี่พล
เมื่อไหร่
โอ้โหอุปกรณ์พร้อมดูน้องเดี๋ยว
ดูรถดูรถดูรถ
ไปไปเลยนั่นน่ะ
ไกลไปเดินด้วยกันปะเนี่ย
แล้วใครจะเฝ้าโต๊ะ <laughs> เดินสักรอบดีกว่ามาเปลี่ยนโบ
น้ำปิดน้ำไปด้วย ไม่กิน จริง
เราเดินออกกำลังกายเปล่า
พี่ตอนเดินทำทำไมมาเดิน
พี่แพรวไปป่ะพี่แพรว
แล้วพอพาไปเล่นไป
ไปพี่พลครับไปไปไป ไปมาพี่พลมา
ใจ โอ้โหหัวเปียกเลยเว้ย หัวเปียกมาเลยไปเดินสกายวอล์กลุงมา
เดี๋ยวเครื่องบิน
โน่นเป็นมันเป็นไถไว้ไอ้ที่เขาเล่นโปโป
สูงมันชอบไง
สูงแล้วปล่อยไถลงมา
สนุกไหม
นู่นนะข้างใน แล้วเขา แล้วเขาไม่ให้เข้าไปด้วยนะให้เด็กเข้าไปอย่างเงี้ยไถเนี่ย
มีพี่เลี้ยงมันเลย
แล้วออกมาได้ไหม ไปได้ไหม
ฮะ
มันไปของมันได้ไหม
มันก็ไปของมันได้มันก็ตามเข้าไป
อะไรกัด ตุ่มที่คออะไรกัด เงยหน้าขึ้นให้พ่อดู เป็น นู่นคอน่ะเห็นไหมจุดตุ่มนึงอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย เออนั่นแหละนั่นตรงมือแกนั่นแหละ
ไปเร็ว
ตุ่มแดงๆลูกอะไรกัด
สกายวอล์กดูเครื่องบินไปดูเครื่องบินดูเครื่องบิน
โอ้ให้มันกินน้ำก่อนเลย
อะไร
ดูเครื่องบินเสร็จร้องไห้ไปเราไปสองคน มันเลิกคบไม่ได้อะไรเนี่ยชวนไปดูเครื่องบินไม่ไปอ่ะไปดูเครื่องบิน
ไปไหนลูก
ไปดูเครื่องบิน
เอาแล้วสมบัติ
ไปด้วยไปด้วย
จะไปไหนลูกจะไปเล่นต่อเหรอ ไหนดิมันเป็นยังไง